สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กับบีมเช่นเคย
เราก็จะมา cast เป็นอันที่สองเหมือนเดิม
part ที่2ใช่ไหม
ใช่ครับมาเร็ว
ทำอะไรดี
ก็เช้าแล้วยังอ่ะ
เดี๋ยวไปดูให้
เช้าแล้วไปครับตัด
ไปล่าสัตว์
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวไปล่าสัตว์ จะไปล่าสัตว์จะไปล่าสัตว์ ไปล่าสัตว์กัน เฮ้เจอวัว อ้าววัวหนี อ้าวทำไมตีวัวไม่ได้วะ เอ้า
ไป
มันแหลกมาก
ตัดไม้ก่อนดีกว่าเดี๋ยว
ไปฆ่าหมูดีกว่า
ตัดไม้อย่าเพิ่งจะเป็นนี้เลย ไปตัดไม้ดีกว่าตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ทางนี้ทางนี้ ไปนั่นแหละ
มันแหลกหรือเปล่าไม่แหลกใช่ไหม
ไม่เป็นไร
อย่าแหลกนะ
ไปแล้วแหละ
ขุดไปเรื่อยๆ
จนกว่าป่านนี้มันจะหมดไม้ ไม่ใช่อะไรอะไรไม่ใช่อะไร
มีไม้เท่าไหร่วะเนี่ย มีไม้12มาคุ้มค่าจริงๆไปหาไม้มาก่อนแป๊บเจอแล้ว
ขุดเหมืองกันดีกว่าไหม
เจอแล้ว
ขุดเหมืองกันดีกว่ามะ
ไปขุดเหมืองกันแต่ว่าขอตัดไม้ก่อนแหละ ไม้นี่ถ้าเอาไปทอดนี่กลายเป็นถ่านชาโคใช่ปะ
ใช่
ก็เอาไปทอดดิถ่านชาโค
แม่เก็บไม้ก่อน
ผลิตถ่านเยอะๆ โอเคไม้เท่านี้ก็เหลือเฟือแล้ว
เอาเลย
นะ
แบดเหรอ
18แล้วก็มีไม้ที่คราฟแล้ว11แค่นั้นก็เหลือเฟือแล้ว
ใครทักเลยมา อ๋อเปล่าไม่มี
<laughs> บีมหันมานี่ หันมานี่ หันมานี่
เดี๋ยว
หันมานี่นี่
แอปเปิ้ล
ไหนเอ้ย
ไปจะไปเร็วไปขุดไม้ไปขุดเหมืองกัน
กระโดดน้ำ ไปทางนู้นแหละ ไปทางนู้นแหละนะ
มา
จะไปไม่มีที่ขุด มีแล้วนี่หว่าแต่ว่า วางโต๊ะคราฟให้หน่อย
ดูดิมานี่มานี่ ดาบเลยอะ
ดับเลย
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอ้าโอ้โหทำไมเนี่ย
ลง texture pack พอรีวิว texture pack ก็เซิร์ฟเวอร์ก็ผิดพลาดไป
โอเคเอาใหม่
น้องมันดี
โอเคครับมุดโคตรแหลกเลย โอเคนี่ครับ texture pack ที่คุณบีมทำให้นะครับดูเลยครับดูดาบเลยครับดาบ
ประตูเถื่อน ประตูดูประตู
เถื่อนมาก ใช่อันนี้ safety สุดๆแล้วดูประตู
โทษ ดูท็อตดิท็อตมันสีขาวอ่ะ
อุ๊ย ไหนท็อต ไหนไปดูท็อตกัน
นี่ดูหน้ากากโหดปะล่ะ
นี่ ดูท็อตเสีย
หน้ากากโหดปะล่ะ
ไหน อันนี้ดูดาบผมชอบดาบเหล็กอันนี้มาก มันดูโหดดีอะ
ดาบหินนะโอ้ เดี๋ยวขุดเหมือง
เห็นหน้าตาโหดแบบนี้แต่ว่า
ขุดเหมือง
เดี๋ยวแบบไปคราฟดาบแบบเอ้ยไม่ใช่คราฟที่ขุด คราฟที่ขุดคราฟที่ขุด โอเคเรียบร้อย
อีเพิ่มมาก่อน ครับโต๊ะคราฟไปหนึ่งอัน
โอ้ยไปขุดเหมืองกัน
นี่นะครับอันนี้คือที่ตัดไม้แบบเหล็กดูที่เป็นไม้เหล็กมีหัวป่ะ ดูอีกที่หนึ่งดูใหม่
เดี๋ยวขอท็อตหน่อยดิ
ท็อตเราโคตรขาดแคลนเลย
เอาเหรอ
ชาโคลลบลบลบ เผาไม้ก่อน
เห็นไหม
มีไม้กี่อัน
มีไม้ตรงนี้ใส่ไป
ใส่ไป5 อันพอใส่ไป5 อันพอ
3 4 5
ใส่ไป5หมายถึงใส่
1 2 3 4 5โอเคเรียบร้อย
ชาโค
เรียบร้อยกันแล้ว
ไหนใส่
ขออภัยนะที่พูดเบา
แล้วของจีเป็นอยู่ไหนอะ ใส่เตาเผาไหน
อะไรมันยังไง
เป็นใส่เตาเผาไหน
มันจะใส่เตาเผา ไหนวะ ใส่เอาของมันมั้ง
กดไม่ได้หรอ
กดไม่ได้ไม่ทำไม
ก็จะยกทำไมเล่ากดไม่ ออกแล้วเข้าใหม่
เดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บ
นะครับก็
เกิดการเหล็กอุ้ยโฆษณาอะไรวะเนี่ย
นี่
เอา
ได้แล้ว สาม
เข้ามาไปแล้ว
ดูดิทำอย่าเพิ่งใส่
อย่าเพิ่งใส่
กดเข้าไปที่ไฟ
กดเข้าไปที่ไฟ
แล้วพอโอเคใส่ได้ ใส่ไป5 อันดิ รีบใส่มันจะหมดแล้วนะ
โอเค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 
จะขับท็อต
ฝึกการตี ดาบอย่างเท่อะ
ปะต้องมายัง เฮ้ยหีบค่ะหีบเจ้าหีบ
อะไร ไม่ได้ดู หีบยังไม่ได้วางเลย
แบบนี้เรื่องที่หามมา
เดี๋ยวไปเด้
มีท็อตเท่าไหร่
มีท็อตศูนย์นั่น
เอ้าจะเป็นวางหีบเมื่อไหร่อ่ะ
เพิ่งวางเมื่อกี้
ไม่มีเลยเลย ยังมีเลย
เอาเหรอ
แปลกแน่เดี๋ยวขอออกเข้ามาก่อน
เอามาอีกแล้วโฆษณา อะไรเนี่ยแพทณปภา มาจากไหน
ประตูบ้านมันโหดมากมันปิดทั้งหมด
โอ้โหชาวล็อกชาวล็อกโอเค อะไรวะเนี่ย
ค้างเหรอ หยุดดีหยุดดีอย่าตี
โอเค
มาพูดมา
อุ้ยขอโทษจะเปิดประตู
จะตายแล้ว
damage เยอะปะ
ไม่หรอกไม่ค่อยหรอกอย่าตีเลย
โอเค
เปิด monster นี่
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
รอเลยหรอ
เปิด มาถึงก็ fail อู้ยเหล็กอย่างเยอะ
ไหนตรงไหน
ตรงนี้ไง
เอ้ย ขอขุด
ขอขุดบ้างเด้
เอามาแบ่งกัน
เออเอามาแบ่งกันโอ้ยอย่างเยอะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอขุดเสร็จก่อนโอ้โคตรเยอะ โอ้ยอย่างเยอะ คราวนี้ทำ
ไม่วางท็อตก็ไม่รู้หรอก น่าแบบ
ตรงนี้ได้13อัน
3 อัน
โคตรโหด
เดี๋ยวก่อนนะ13 13จะเป็น11ไปถึง จะเป็นเอาไป6ไป7ขอมาเอาเหล็กมานี่ดีไปพอเอง เอาเหล็กมานี่เอาเหล็กมานี่
โอเค
โยนเหล็กมาโยนเหล็ก
เดี๋ยวโยนเหล็กให้
เจอพวกแร่บอกเลยเดี๋ยวเผาให้พวกทองเหล็กปะตรงต่อ
ขุดเหมือง
โอ้ยตรงนั้นโคชาโคชาโค
ไหนวะ
ขุดตามตรงนี้
แล้วมันโคไม่ใช่ชาโค
เฮ้ย มันจะไม่พอ เฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดก่อน ตรงนี้ เมมไม่พอ เมมไม่พอ
เมมไม่พอเหรอ
ต้องลบ
โอ้โหต้องลบใหม่ต้องลบต้องลบ
รูปเพียบ เป็นของการขุดเหมืองนั่น
เมื่อกี้บีมเขาหลุดนะ
EP 2นะครับเฮ้ย
อุ้ย
วอลเลสโตน
เกือบตกเกือบตก
นะครับ EP เท่าไหร่2ใช่ป่ะ
2 2 2 part ที่แล้วลืมเขียน EP
นะครับคนที่เป็นนั่นเอง โอ้โหตกไม้โคตก
เดี๋ยวไปยังไงเนี่ย
ลงไปข้างล่าง เสียวมากเลย อย่างเงี้ยที่นี่โคบอกโคตรเสียวจะเสียว
เสียวไส้เลย โอ้โน
ต่อไม้ทำไม
เฮ้ยทำไมเดี๋ยว
ต่อไม้ทำไม
ต่อไม้ลงมาข้างล่าง
เพื่อตรงนี้ก็มีทางเนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย เจ๊แป้ง
ในข้างล่างมีน้ำแข็งด้วยเอา
ลงไม่ได้ ลงมาเลย ไปปะ
เอาท็อตดิมันไม่สว่างเลยอ่ะมันมืดจัง มันมืดจัง
เดี๋ยวค่อยหาทางขึ้นมาลงมา
เอา
ไหนน้ำแข็ง
นึกว่าน้ำแข็ง
น้ำ
นะไหน เฮ้ยเจอไอ้นู่นด้วยมันเรียกว่าอะไรนะ
นี่ลาพีช
เออลาปิสลาปิส โอลาวาก็มีตรงนี้อาจจะมี
ต้องรีบขุดครับ
diamond ก็ได้นะ
ใช่เอ้ย redstone
Redstone Mansion ถุย
เฮ้ยเจ๊แบนเจ๊แบนเจ๊เพิ่ง
ขุดฐานแป๊บ
redstone ขอที่จะทำไม่นั่นเจ๊แบนมันนี่ก่อน
เอาไปดิ ขุดฐานแป๊บ
เออขุดโคขุดโค ก็ต้องยอมเสียนี่ไปสักหน่อยเหล็ก ที่ขุดเหล็กดูสิมันยาวแค่ไหน แล้วก็ต้องใช้ เยี่ยมโอ้ โหเยี่ยม โอ้ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ที่เหลือขุดให้หน่อย
ได้โคเท่าไหร่ ได้โคเท่าไหร่
5 อัน
5เนาะ
เพราะว่าเหลือให้ขุดไง เนี่ย ถ้าเอาเหล็กมาตักน้ำมันก็มาเทใส่ลาวาก็กลายเป็นนี่
obsidian
Obsidian
เราตอนจบของเรานั่นก็คือ
อ้าวพังเหรอพังเหรอพังดังเพ้งเลย
ไปนรกกันนะ
จุดจบ
จุดจบไปนรกตอนนั้นก็มีซีซั่น
เจอเหล็ก
เอ้ยไหน
เหล็กสีเนื้อเลย texture pack อะไร
มาเอาเหล็กมาเลยเดี๋ยวโยนมา
ได้2 อัน
เฮ้ยชาเอาละ
โอ้โห มันโอ้ยกระเพาะพระเจ้า โอ้ยขอเก็บ
เหล็ก
เก็บก็ไม่ได้โดนลาวาเผา เผาก็ไม่ได้ เจอเหล็กอีกแล้วอ้าว
เอาจะเป็นออกเหรอ ชื่อขึ้น
ออกอะไรยังอยู่ในเกมอยู่เลยเนี่ย ฮะออกอะไรเนี่ย
จะเป็นบั๊ก
บั๊กตลอด
ไฟฟ้าไม่ค่อยดี
10 นาทีแล้ว
10 นาทีแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ยไม่ครับหลุด10 นาทีแล้ว3 นาทีก็พอ
10 นาทีเพราะว่าบีมเริ่มใหม่
จะเป็นเริ่มใหม่ปะ
ไม่ได้เริ่ม
เดี๋ยวเจแปนอาจจะแบบในตอน2ก็ได้นะ
11 นาทีแล้ว
มา ต่อเลย
อ๋ออย่า เห็นเจแปนไหม
มาดิเฮ้ยเจอเหล็ก
ไม่ใช่มันบั๊กอีกนะเนี่ย โอ้ทำไมแถวนี้มันเหล็กเยอะจัง แล้วลงมาข้างล่างเลย
อย่าเพิ่งมาทางนี้
มาสอดส่องว่ามีแร่อะไรหรือเปล่า ไหนวะ ไปไหนวะ
อยู่นี่
ไปนู่นเลย ไปทางนี้เหรอ ท้อสีขาวคิดได้อย่างไร
ตอนไม่มีทำแล้ว เดี๋ยวมาแจกแค่จะเป็ด
อุ้ย โอ้อยู่นี่โอ้ก็นึกว่าพัง หน้าแตกดังเพ่ง
ตามไป
ข้างล่างมีอะไร
ไม่ใช่ทางนี้มาแล้ว
ทางนี้มาแล้วเหรอ เกือบตก
โอเคไปทางนั้นไปถูกแล้ว ข้างล่างจะเป็นลาวา
ข้างล่างจะเป็นน้ำ ข้างล่างจะเป็นน้ำ เย่ๆตกแล้วไม่นี่นะ กลัวตกลาวาวะ
เจแปน เจแปนจะตายเลยนะ
ทำไมเหรอ
หิวไงหิวจะตายแล้ว
เออจริงด้วยลืมกินข้าว
ไม่ได้กินข้าวเย็นมา7 วัน 7 คืนแล้วนะ
กินไก่ย่าง ไก่ย่างถูกเผา
มันมีไก่ย่างเยอะก็ไม่แบ่งกันละ มานี่มานี่
ทำไมกินแล้วไม่หมดเอาโอ้โหกินครั้งเดียวได้ กินครั้งเดียวเต็มเลยอะ แต่ว่าทำไมโอ้มันบั๊กนะครับ
โคเยอะ เอ๊ะได้แล้ว
ชาดำอุ้ย
อุ้ยดู redstone
เสียวเสียว
redstone สีฟ้าเลย
redstone
redstone สีฟ้า
นะ
มีสีมา ได้เหล็กมา
ได้
เอาเหล็กมา
โอ้ยสี่อัน
เสียงแมงมุม
สี่อัน
เดี๋ยวสีแมงเสียงแมงมุม
เออจริงด้วย
โอ้โห นี่กับตกลาวา
ไอแมงมุมเวน
โอ้ยตีดิเจแบน
ไอเวน
เจแบนตีจะตายเลยเนี่ย
ขอโทษขอโทษ ไอแมงมุมเวนมัน
มาเอามานี่
<coughs> ผู้ผิด
ไม่ เหล็ก
เลยโยนไปให้
skeleton เสียงแบบนี้
โยนไปแล้ว
เร็วต่อ
ไปต่อต่อไป
skeleton
3 นาทีไปแล้วอู้เจอ
เจแบน ถ่ายเขาขนาด ไว้เขา
อู้ ขอโทษได้เอาลาปิดมาสองอัน
เราทำอะไรไม่ได้หรอกยกเว้นตกแต่ง มาต่อไป
แล้วจะมีเพื่อ
ต่อไปเลยก็เอาเลนไปเอาไว้อีกชั้นไง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
บวก 3ทางจะไปทางไหนดี
อ๋อ เอามาผสมกับริว
3ทาง ทางนี้2ทางดิ
สองทางไอ้นี่ทางตันไม่เห็นเลยไงเนี่ย
ก็บอกว่า2ทาง
ไปทางนี้ดีกว่าซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี
เดี๋ยวค่อยมาสำรวจ
เราจะกลับบ้านได้ไหม
ได้ดิตามท็อปไป
รับรองว่าน้ำมันถล่มแน่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ยจมน้ำ
ตู้ระเบิด creeper
โอ้โหเกือบตาย
อุ๊ยเจ้าจะแบงกระโดดได้ไหม
ไปดูได้เอา
ไม่ใช่จะแบง ช่วยด้วยเราไปสำรวจตรงนู้นดีกว่า จะแบงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังอะ
ไปทางนี้ ทางนี้ดูเหมือนตันแต่ก็ไม่ตัน ตัน
ตัน ตันแต่ก็ไม่ตันแล้วก็ตัน
เอ๊ะ
คุณอิชิตันคอเกต
มาเร็ว
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ